หนูจะมาเล่นดนตรีให้แม่จ๋าฟังเหรอ เอาเอา นักดนตรีส่วนตัว ไหนมาดูเต้ โอ้ยจะร้องเพลงด้วย ลูกชายร้องเพลงอะไรลูก กำลังใจข้างโถส้วม ไปไปไปถูบ้านรอแม่จ๋าเด้อ ไปช่วยแม่จ๋าถูบ้านหน่อย อ้าวเป็นไม้เท้าไปซะแหละ ครับผม ลูกชายเก่งจังเลยล่ะ ลูกชายช่วยแม่จ๋านี่ ลูกชายช่วยแม่จ๋าเก่งจังเลย เหรอ ไหนเขาถูกันยังไง ถูบ้านยังไง <laughs> เป็นไม้เท้าเลยเหรอเอาอย่ามาใกล้นักดิ อย่ามาใกล้นักดิ เอ้า ไปไปรอแม่จ๋านู่นเด้อ กำลังใจข้างโถส้วมเหรอลูกล่ะ เอ้ยใช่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 โอ้โอ โอ้โอ เฮ้ยมันคืออะไร มันร่วงมาจากไหน กินขนมมันร่วงมาจากไหน หืม เก็บไปทิ้งขยะไปลูกป่ะ เอาไปทิ้งถังขยะป่ะ เก่งจังเลยไปทิ้งถังขยะนะครับ ไปแล้วเอาไปทิ้งถังขยะ ได้ไหมว้าวเก่งจังเลยว้าวจาน ว้าวจานเก่งมากครับขอบคุณครับ เจ๊ช่วยแม่จ๋าดีจังเลยวะเอา bye bye จุ๊บจุ๊บหน่อยนะ bye bye จุ๊บจุ๊บ bye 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 ก่อนแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บนี่เดินงี้ bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye.